เฮ้ยบอสโกเผื่อมัดปืนเอาอะไรวะเนี่ยโดนอะไรวะเนี่ยปืนกลยังยืดเอาจบแล้วล่ะโอ้โห เราไปดูระบบ PVP ดีกว่าเป็นไงนะครับก็มาดิไอ้หนุ่ม เปิดไปก่อนโอ้โหทีเดียวหนูจะทำอะไร <laughs> โอเคสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะผมวันนี้เราไม่ได้อยู่ใน Roblox นะเอาหวานเรามาแบบแปลกหน้าแปลกตานะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมBlockmanGO นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแบบสั้นๆนะครับถ้าคุณนึกภาพไม่ออกนี่คือคู่แข่ง Roblox เลยนะผมคือมันเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ BlockmanGO ครับผมคล้ายๆเหมือนแพลตฟอร์ม Roblox เลยครับมีหลาย map ให้เลือกเล่นและ map ที่ผมเลือกเล่นนะครับผมนั่นก็คือ Anime All Star ว่ะ <laughs> ตอนแรกผมก็คิดว่าแม่ Tower Defense หรือเปล่าไม่ใช่นะผมเกมนี้แบบว่าเป็นแนวแบบว่าสะสมพลังนะครับคือแบบมีเปิดหีบเพื่อใส่ของนะครับแล้วก็มีสุ่มแบบอุปกรณ์ครับตอนนี้ผมนี่มีแบบนี่เป็นไง นะครับเอาส้มกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าเดือดหรือเปล่านะครับแล้วก็มีขอพรนะครับจะเป็น skill นะผมนี่ครับตอนนี้ผมเนี่ยเป็นลูฟี่หมวกฟางครับเดี๋ยวมาโชว์ skill กันสักหน่อยเอาว่ะนะครับนี่ โอ้โหเป็นไงการปล่อยผมบอกเลยว่าระดับแบบ กรอบส้มเลยนะอันนี้มุมด้านซ้ายมือนะครับเราสามารถที่จะอัพพลังโจมตีเราได้นะครับก็คืออัพเลเวลนะผมโดยการใช้เงินนะครับ level up นะครับเราก็จะได้ skill นะครับก็คือเป็น skill มาเพิ่มนะครับคือถ้าเราไม่พอใจเนี่ยไม่พอใจ3อันข้างบนเนี่ยเราสามารถ refresh ได้นะผมแต่ผมเนี่ยมีพลังแห่งซูดว่ะโอ้โหบวกพลังโจมตี 1,500 สร้างฟ้าร้องหลายครั้งรอบตัวคุณเอาว่ะ คือเทพเจ้าซูดเลยป่ะนะครับแล้วโฆษณาขึ้นมาเดี๋ยวขอลองดู skill นี้บวกพลังโจมตี 1,500 เอ้ย แล้วมันเอาอยู่นะ ลูฟี่ที่มีพลังสายฟ้าแน่นอนครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหวดกันเลยดีกว่าครับตอนนี้เราเจอบอสกบนะครับหือนี่ไงปล่อยพลังม่วงแล้วหมัดรัวโอ้โหจบอย่างไว ขอบคุณสำหรับ250 บาทนะครับ ยิ่งเราตีแรงเราก็จะยิ่งได้เงินเยอะนะครับเราก็ตีแบบเก็บมอนพวกนี้ไม่ได้นะผมซึ่งพวกนี้ชิวๆเลยปะ นะครับขออนุญาตปล่อยสายฟ้า เอาว่าพลังแห่งซูด skill ยังหมู่การฟาร์มเวล แบบของจริงนะครับผม คือตอนนี้ผมแบบไม่ค่อยอยากเป็นลูฟี่แล้วอะทุกคนเฮ้ยไอหมอนี่มันทำอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ต่อยไม่ได้ฮะโหตรงนี้คนฟาร์มเวลเยอะมาก ขอสักหนึ่งชุดเอาว่า พลังแห่งสายฟ้าโอ้โห คนฟาร์มเวลกันเต็มเลยทุกคนตรงนี้ นี่ไงพลังซูดไปทีนะครับปล่อยทิ้งไว้แล้วก็อุ้ยมันอื่นเลยเนี่ย ซาสึเกะบนนี้ ดูพลังสีม่วงผมไม่ได้ละต้องโชว์สีม่วงก่อนเอาว่าโอ้ยพวกนี้มันเลเวล20อะนะครับเดี๋ยวผมจะไปนี่สักหน่อยผมว่าผมจะสุ่มแบบพรใหม่หน่อยนะแล้วก็เกมนี้ยังมีระบบ PVP นะครับก่อนที่จะไปดู PVP เดี๋ยวเรามาดูบอสก่อนบอสก็คือบอสกบเมื่อกี้นะครับเป็นชาลินบอสก็มีพลังบอกนะครับตอนนี้เหมือนจะมีโอ้โหหลายบอสอยู่นะโหสุดต้องพลัง400,000เลยล่ะเราไปดูระบบ PVP ดีกว่าเป็นไงนะครับฤดูกาลนี้จะถูกรีโอ้ยอีกแค่12วันก็รีแล้วผมอ๋อถ้าเรายิ่งไป rank สูงเราก็จะยิ่งได้เงินเยอะอ๋องั้นผมเปิดคนนี้เลยคนนี้พลังน้อยก็มาดิไอ้หนุ่มเปิดไปก่อนโอ้โหทีเดียวหนูจะทำอะไร <laughs> เก่งกับผู้เล่นใหม่ <laughs> ขอแค่ทีเดียว skill นี้มันดีจริงๆนะครับเดี๋ยวผมมาดูพรใหม่หน่อยดีกว่านะครับผมว่าผมอยากรีนะครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ยพุ่งไปข้างหน้าด้วยโอ้โหนี่มันพลังแห่งนารูโตะเดี๋ยวผมขอไปลองดูอันนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นระดับแบบสีส้มผมไม่รู้ว่าเกมนี้มีกี่ระดับนะเฮ้ยอะไรเนี่ยถือดาบเฉยมันกงจักรจริงไหมนี่ขอโชว์หน่อยพุ่งไปข้างหน้าไหนเอ่ยอู้โคตรแรง60,000ขออีกทีนึงกวาดหมดลานผู้อ้าวแล้ว60,000เมื่อกี้เลยกระสุนวงกงจักรตูมเฮ้ยเมื่อกี้60,000มันคืออะไรวะทุกคน <laughs> skill คนอื่นล่ะขอ skill คนอื่นนะครับเดี๋ยวเรารีดีกว่าขออนุญาตรีเลยนะเราไปรีพรใหม่ก่อนเดี๋ยวยืนรีก่อนตรงนี้ก็ปลดล็อกได้ครับใช้เงิน300โอเคเราปลดโอ้ปืนไม่เอาอ่ะโอ้อันนี้ต้องแบบต้องใช้ลูกบาศก์นะครับผมสีทองนะครับเพื่อปลดล็อกขั้นสูงเอ้ยขั้นสูงเดี๋ยวผมรี skill นี้หน่อยอะไรเนี่ยการโจมตีบวก20ผมอยากได้พลังโจมตีที่แบบโหดๆเอ้ยอันนี้เลยปะเอาว่ะปานเพลิงนี่มันทันจิโร่เดี๋ยวผมจะรี skill passive ติดตัวหน่อยนะครับผมอยากได้แบบนี่ไงความเสียหายธาตุไฟบวก5เอาว่าไอหมอนี่มันแบบสายไฟเพลิงพิฆาตเอาไปพลังอุ้ยอยู่ๆ <laughs> การโจมตีก็เอ้ยชุดเปลี่ยนเฉยเอาหวายบอกนี่อย่าไปเก็บเลเวลมอน30เปิดไฟฟูอู้วิ่งวิ่งวิ่งว้าอู้อู้ขออนุญาตฟ้าผ่าเปี้ยงเอาว่ะเอาปานวิธีปานเผิงฮึฮึฮึเฮ้ยผมว่าอันนี้โอเคอยู่ทุกคนก่อนที่เรารี skill แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์บ้างครับผมเดี๋ยวเรามาแกะหีบไปสักหน่อยดีกว่าหีบอาวุธมือขวาเดี๋ยวนะตอนนี้ผมขาดอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ยหีบอาวุธมือขวามีแล้วผมขาดแหวนกางเกงถุงมือโล่แหวนกางเกงถุงมือโล่แหวนกางเกงถุงเอาแหวนก่อนโอ้โหขอยกล่องได้ปะเฮ้ยอันนี้มันสุ่มเหรอเฮ้ยอ๋อมันรีกล่องครับผมมันเหมือนมันสุ่มๆค้าๆกันไปมุกไปเรื่อยๆนะครับมันไม่มีซ้ำนะผมเพราะฉะนั้นแล้วมันก็แรนดอมกล่องระดับเทพปะโอ้สีม่วงก็ยังดี อ๋อมันถ้าเราสุ่มไปแล้วมันก็เปลี่ยนนะผมเนี่ยมันก็สลับสลับไปเรื่อยนะผม <laughs> อยู่ๆก็เปลี่ยนชุดกลายเป็นลูฟี่แล้วแหละตอนนี้ เฮ้ยสบายเลยทุกคน skill นี้เก็บเวลสบายเลย เอาว่ะไอสายระยะไกลว่ะนี่ไอสายระยะไกลว่ะว้าวว้าว คือเราต้อง up level นะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ของที่ต้องการเลยขออนุญาตผมไปฟาร์มก่อนนะครับทุกคน โอเคได้แล้วผมส่วนหนึ่งโอ้โห skill นี้ปาอย่างมันเลยว่ะทุกคน <laughs> ถึงพลังโจมตีจะไม่มากแต่ฟาร์มอย่างมันเลยอ่ะผมอย่างชอบต้องขอมาครับผมมาสู่พรเพิ่มนะครับ โอเค อ้าวตรงนี้ปานไฟนี่ยังอยู่เลยเหรอแล้วผมจะไอ้นี่ปานไฟผมคืนได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวนะสลับอ๋อนี่มันสลับได้นะผม นี่ผมก็ยังมีปานไฟอยู่นะ ผมเก็บปานไฟไว้ก่อนแต่ผมอยากได้น้ำแข็งมากตอนนี้นะครับ มันสามารถสลับอุปกรณ์ได้นะครับ อันนี้เก็บไว้ skill นี้ก็ดีอันนี้ปลดดีไหมโหแต่ปลดจะแพงอ่ะรีไฟรีไฟมันรีถูกดีนะครับผมตอนนี้50เอง โอ้โหลูฟี่หมกฟางมาละ อยากรู้ว่าเราจะรีได้ถึงขั้นไหนนะครับเฮ้ย skill พิษอ่ะเป็น passive นะผมอารมณ์เหมือน passive อะ คือ skill นี้มันพิษหรือเปล่าอะสร้างเปลวไฟอ้าวไม่ใช่พิษว่ะ <laughs> ตอนนี้ผมมีนี่แล้วน้ำแข็งมาอีกแล้วอะ ชี้มันซ้ำกันปะวะทุกคนผมไม่รู้ว่ามันซ้ำป่ะนะตอนนี้แต่ผมดูก่อน โอ้ยมันมี stat รวมดูไหมนี่ไง ความเสียหายจากน้ำแข็ง ยอมรีไปก่อนลอมรีไปก่อนโอ้ยมาแล้วทันจิโร่ผมกลับมาและทันจิโร่ผมกลับมาเดี๋ยวนะเปลวไฟลดหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูนะเอ้ยลดว่ามันไม่ทับทุกคนมันซ้ำได้เยอะๆเพราะฉะนั้นผมจะเป็นมหาเทพเปลวเพลิง <laughs> ตัวไม่เวลไม่อัพแต่ของอัพของก่อนใช่ไหมไม่มีของมันก็ไม่มีแรงเล่นงั้นขินมาก็ขออนุญาตรีนะไฟในตำนานไฟบรรลัยกันพลังไฟ 10เองอ่ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนผมขอลองดูพรนี้ก่อนมันดูเป็นแบบเปลวเพลิงดีนะผม ว้า ไฟจริงไฟจริงแต่ว่า อันนี้มันเป็นธาตุอะไรอ่ะ ธาตุน้ำแข็งเหรออ๋อนี่ธาตุไฟ อันนี้ธาตุไฟครับผม skill นี้ดีนะผมไม่รีนะตอนแรกว่าจะรีเนี่ยมันก็บอกอยู่เปลวไฟนะครับผมอันนี้มันธาตุ พิษว่าทุกคน นะครับและนี่เป็นธาตุน้ำแข็งโอ้ มันน้ำแข็งได้ยังไงก่อนพี่เปลวขนาดนี้ <laughs> ต้องรีนะครับวันนี้ต้องรี สังหมดอุ้ยตอนนี้ชุดเราแบบกลายเป็นชุดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอย่างกับชุดทั้ง เฮ้อได้เวลาเลเวลไม่ up เลยนะขอก่อนของมันยังไม่ได้เลยพี่นะครับเดี๋ยวเรามาดู stat ก่อน นะครับตอนนี้แบบ109อ่ะพลังไฟผมมาแล้วก็มีโอกาสคี 4% นะครับ เอามาโชว์หน่อยเอาว่ะ one hit kill อ้าวโห skill นี้ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ skill นี้ว่ะ skill ทำมาหากินว่ะทุกคนนะครับ one hit kill เลยโอ้ skill นี้ยังไม่ one เลยเหรอเฮ้ยบาสกบมาแล้ว ไอ้หนุ่มมานี่กบโอ้โหกบบอก กบตัวโคตรใหญ่ พลังแห่งเปลวเพลิงปาดวาบวาบวาบวิ่งโอ้ยังอีกอ่ะไม่มีใครมันช่วยไอ้ แม่งเอ้ยแต่ของยังไม่ดีพอเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โดนลูฟี่หนวกฟางมาลัดนะนี่มาลัดช็อตเทพเปลวเพลิงผมแม่งยังไม่ได้บูอ่ะทุกคนงานนี้เรือไม่สูงนะครับตรงนี้ต้องไป up level กันหน่อยนะครับผมไข่เขามายิงผมวะนะ <laughs> ไข่เขามายิงเนี่ยโอ้ จะยิงอีกอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเพิ่มก่อนนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำให้ตัวผมเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวดูก่อนแบบนี้น่าจะได้นัวต่อมันอยู่นะของยังไม่สุดไงนะครับเราเพิ่งแบบเริ่มต้นเดินทางนะครับถ้าใครสนใจนะผมอยากที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผม เล่นได้ทั้งบนมือถือแล้วก็บน PC นะครับ iOS Android เล่นได้หมดนะครับมาเล่นกันเยอะๆนะผมสำหรับเกม BlockmanGO นะผมนะครับลองมาเล่นกันดูนะครับสนุกดีนะครับโอเคนะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายครับก่อนที่จะไปว่ะผมขอไปแบบ เปิดศึกกับไอ้เจ้ากบอีกสักรอบเหือ เปิดด้วยปาดดาบ พร้อมกับเปลวเพลิงอัดแขน ฮือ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 มาดิครับมาดิครับฮืออีกนิดนึงโอ้โหอีกนิดนึง